ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sanonoi Story วันนี้เรามีนิทานมานำเสนอเรื่อง องค์ชายกาฝาก นิทานทุกเรื่องเราเขียนขึ้นมาใหม่และจัดทำขึ้นมาจากจินตนาการผู้เขียน ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งปกครองจากท่านเจ้าเมืองมีนามว่า ท่านท้าวมหาราช พระองค์ทรงปกครองเมืองมหาราชแห่งนี้อย่างยุติธรรมมาโดยตลอด หากผู้ใดกระทำผิดคิดร้าย ก็ต้องได้รับการลงโทษอย่างสาสม จนกระทั่งพระมเหสีทรงกระทำผิดเสียเอง เหตุเป็นเพราะพระมเหสีพระองค์นี้เป็นเพียงหญิงชาวบ้านสามัญชนธรรมดาทั่วไป หากย้อนกลับไป เสด็จแม่ของพระองค์ท้าวมหาราชนั้น ทรงต้องการให้พระองค์อภิเษกสมรสกับธิดาแห่งเมืองหนึ่ง ซึ่งเป็นเมืองพี่เมืองน้องแห่งนี้อยู่ และท่านท้าวมหาราชก็ทรงยินดีจะอภิเษกสมรสกับองค์หญิงมนตรา แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ได้ถูกคุณไสยจากหญิงสาวชาวบ้านสามัญชนผู้นี้ทำใส่ท่านท้าวมหาราช พระองค์เลยทรงยกเลิกพิธีนั้นทำให้องค์หญิงมนตราเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก ว่าเกิดเหตุอันใดขึ้นกับชายคนรักตนกันแน่ จึงยกเลิกพิธีอภิเษกสมรส แล้วจัดพิธีอภิเษกขึ้นกับหญิงสาวชาวบ้านที่ชื่อว่านางมะลิลา นางมะลิลานั้นเธอเป็นลูกชาวบ้านสามัญชน จนกระทั่งได้เข้าพิธีอภิเษกกับท่านท้าวมหาราช และบัดนี้ท่านท้าวมหาราช พระองค์ทรงได้แต่งตั้งเป็นถึงท่านเจ้าเมือง ตัวนางมะลิลาจึงได้กลายเป็นมเหสีโดยปริยาย ตั้งแต่มะลิลาได้เป็นถึงพระมเหสี ก็เอาแต่สั่งนางกำนัลให้หอบของกำนัลไปที่บ้านของตนอย่างมากมายก่ายกอง หญิงสาวเป็นคนโลภมาก หวังแต่สมบัติพัสถาน จึงทำทุกวิถีทาง ร่วมมือกับหมอบ้านเก่งๆ เพื่อทำเสน่ห์ยาแฝก จนสามารถทำให้ท่านท้าวมหาราชหลงรักนางจงได้ อยู่มาวันหนึ่ง พระมเหสีก็เกิดตั้งครรภ์ขึ้น ท่านเจ้าเมืองทรงดีใจอย่างหนัก ที่จะได้มีบุตรไว้เชยชม พระองค์ไม่ทรงคาดหวังว่าจะได้บุตรสาวหรือบุตรชาย ขอเพียงแต่บุตรของพระองค์นั้น มีสุขภาพที่แข็งแรง และเป็นลูกที่ดีก็เพียงพอแล้ว จนกระทั่งพระมเหสี มาลิลากำเนิดทารกน้อย เช่นเดียวกับเมืองอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งเป็นเมืองพี่เมืองน้อง องค์หญิงมนตราได้กำเนิดทารกน้อย เป็นบุตรสาวที่น่ารัก ส่วนฝั่งทางด้านของเมือง ท้าวมหาราชและพระมเหสีมาลิลา ได้กำเนิดพระโอรส เป็นชายที่หน้าตาใสซื่อบริสุทธิ์ ดีจริงเชียว ได้ลูกชาย
จริงด้วยเพคะท่านพี่
ลูกชายของเราคงจะได้ขึ้นครองบัลลังก์ราชสมบัติต่อจากท่านพี่ ใช่ไหมเพคะท่านพี่ ท่านท้าวมหาราชจึงมองหน้าพระมเหสีมาลิลา แต่ไม่ได้คิดอะไร ยายจึงพูดถึงราชสมบัติเร็วเช่นนี้ ด้วยความที่ถูกคุณไสยมนต์ดำเล่นงานเข้า พระองค์ทรงไม่คิดอะไร หรือไม่ได้ต่อว่าพระมเหสีเลย จนแล้วจนเล่า พระโอรสน้อยก็ทรงโตขึ้น เป็นองค์ชายผู้หล่อเหลา อีกทั้งยังมีนิสัยใจคอที่มีเมตตา ตั้งแต่เยาว์วัยท่านท้าวมหาราช เป็นผู้เลี้ยงดูพระโอรสน้อยของพระองค์ด้วยพระองค์เอง จึงทำให้ได้นิสัยใจคอของท่านท้าวมหาราชมาเต็มๆ ส่วนทางบ้านเรือนของพระมเหสีมาลิลา ซึ่งบ้านของบิดามารดาที่อาศัยอยู่ณตอนนี้นั้น ก็ปลูกเรือนหลังใหญ่โตโออาท มีข้าวของเครื่องทองมากมาย เรียกว่ารวยสมฐานะของพระมเหสี แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ที่ราชวังก็จัดพิธีเฉลิมฉลองวันราชสมภพของพระองค์ชายแห่งเจ้าเมืองมหาราชนี้ จึงได้เชิญเมืองพี่เมืองน้องมาร่วมยินดี รวมถึงเมืองมันตา ที่เป็นเมืองของเจ้าหญิงมนตราด้วยเช่นกัน บุตรธิดาของพระองค์หญิงมนตรานั้น ได้มาร่วมยินดีวันเฉลิมฉลอง จึงทำให้ท่านท้าวมหาราช รู้สึกถูกชะตากับบุตรธิดาของพระองค์หญิงมนตายิ่งนัก รู้สึกเอ็นดูนางตั้งแต่แรกเห็น จนกระทั่งองค์หญิงน้อยมีนามว่ามาลัยแก้ว ได้พบกับพระองค์ชายซึ่งมีนามว่าธรรมรงค์ ทั้งสองเกิดต้องตาต้องใจกัน มีเพียงพระองค์หญิงมนตราเท่านั้นที่ทรงขัดขวางในความรักของบุตรธิดาตนในครั้งนี้ ท่านท้าวมหาราชไม่เข้าใจในความคิดของเจ้าหญิงมนตรา หรือเป็นเพราะนางโกรธแค้นที่พระองค์ยกเลิกพิธีอภิเษกระหว่างทั้งสองพระองค์ ทางด้านเจ้าหญิงมนตรานั้นจึงบอกแค่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นแต่อย่างใด จนแล้วจนเล่า พระโอรสธรรมรงค์กับเจ้าหญิงมาลัยแก้วก็แอบพบรักกัน จนทั้งคู่เกิดความสัมพันธ์อันลึกซึ้งอันแน่นแฟ้น โดยที่มีท่านท้าวมหาราชรับรู้ มีเพียงพระองค์หญิงมนตราเท่านั้นที่ไม่ให้รู้เรื่องนี้ และท่านท้าวมหาราชก็ได้ทรงกำชับ ห้ามใครผู้ใดนำเรื่องนี้ให้ถึงหูพระมเหสีมนตราธิดาแห่งต่างเมืองเด็ดขาด จึงไม่มีใครพูดหรือเอ่ยถึง ทำให้ทั้งสองเมืองเที่ยวไปมาหาสู่กันบ่อยครั้ง องค์หญิงมาลัยแก้วได้พบรักกับเจ้าชายธรรมรงค์เป็นเวลาเนิ่นนานถึง5 ปีกว่า จนกระทั่งองค์หญิงมาลัยแก้วเกิดตั้งท้อง ตั้งแต่นั้นนางจึงแพ้ท้องอย่างหนัก จนกระทั่งมาวันนี้ พระองค์หญิงมนตราผู้เป็นมารดานั้น เกิดข้อสงสัยจึงซักไซ้ไต่สวนหาความจากบุตรธิดาของตน และได้รู้ว่าธิดาของพระองค์นั้นทรงกำลังตั้งครรภ์มีลูกน้อย
เป็นไปได้อย่างไรลูก พ่อของลูกในท้องเจ้าเป็นผู้ใดกัน ลองบอกแม่มาสิ เสด็จแม่เพคะ ลูกมีครรภ์กับพระองค์ชายธรรมรงค์เพคะ เหตุใดเจ้าจึงปล่อยเช่นนี้ เจ้าไม่อาจมีความสัมพันธ์เช่นนั้นกับเจ้าชายธรรมรงค์ได้หรอกนะ เขาและเจ้าคือบุตรของท่านท้าวมหาราชด้วยกันอย่างไรเล่า เจ้าชายธรรมรงค์เป็นพี่น้องกันกับเจ้า คราวนี้พอจะรู้หรือยังล่ะ ว่าเหตุใดแม่จึงปิดกลั้นความรักของเจ้าทั้งสอง
พระองค์หญิงมาลัยแก้วถึงกับเข่าทรุดเมื่อได้ยินที่องค์หญิงมินตราผู้เป็นมารดาพูดความจริงทั้งหมด จึงรีบไปยังที่วังท่านท้าวมหาราช เพื่อไปหาพระองค์ชายธรรมรงค์และได้แจ้งข่าวเรื่องราวทั้งหมดให้แก่เจ้าชายรับรู้ ในระหว่างที่ทั้งคู่พูดคุยกัน ประจวบเหมาะกับท่านท้าวมหาราชกำลังเดินมาได้ยิน บุตรชายของตนพูดกับคนรัก จึงทำให้รับรู้เรื่องราวทั้งหมด
มาลัยแก้ว คือบุตรธิดาของเราอย่างนั้นหรือ เป็นเช่นนั้นไปได้อย่างไร
หม่อมฉันก็ไม่ทราบหรอกเพคะท่านอา
แต่มันก็เป็นไปได้ ก็เรื่องจริงมันเป็นดังนี้
ท่านเจ้าเมืองได้เล่าเหตุการณ์ในสมัยที่ทั้งคู่ยังเป็นหนุ่มๆสาวๆ เมื่อก่อนทั้งสองได้เป็นคนรักกัน และก็รักกันมาก อีกทั้งยังมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่ดีต่อกันมาโดยตลอด ทั้งสองเมื่อกำลังจะเข้าพิธีอภิเษกสมรสขึ้น แต่ตัวท่านเจ้าเมืองผิดเสียเอง ที่นอกใจพระองค์หญิงมนตราได้ไปแต่งงานเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับหญิงสาวชาวบ้านสามัญชนธรรมดา ก็คือพระมเหสีมาลิลาคนปัจจุบัน เมื่อรับรู้เรื่องราวความจริงแล้ว ก็ทำให้ทุกคนต่างเป็นทุกข์ใจอย่างหนักกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง พระมเหสีมาลิลา ได้ทรงกลับไปเยี่ยมเยือนผู้เป็นบิดามารดา แต่พระองค์ทรงลืมของสำคัญ ที่ต้องนำไปให้บิดาและมารดาด้วย จึงทำให้พระองค์ชายธรรมรงค์เสด็จตามไป จนกระทั่งไปพบมารดาของตนนั้น ไม่ได้เสด็จกลับไปทางบ้านท่านตาท่านยาย แต่กลับเลี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่ง เจ้าชายจึงเสด็จตามไปดู ว่าเหตุใดพระมารดาจึงไปทางนั้น เพื่อจะไปหาใครกันแน่ จนกระทั่งเมื่อไปถึง ก็พบกับบ้านเรือนหลังหนึ่งที่ดูใหญ่โตโออาจ อยู่ท่ามกลางป่าที่มืดน่ากลัว พระองค์ชายทรงค่อยๆย่องเข้าไปดู เพื่อไม่ให้พระมารดารู้ จนกระทั่งเมื่อพระมเหสีมาลิลา ไปถึงหน้าบ้านหลังใหญ่ดังกล่าว ก็มีชายหนุ่มรูปงามออกมาต้อนรับขับสู้ แต่ก็ต้อนรับครั้งนี้ ถึงขนาดทำให้พระองค์ชายธรรมรงค์นั้น ตกใจอย่างหนักถึงกับเข่าทรุด เพราะพระมเหสีมาริลากับชายแปลกหน้าคนดังกล่าว ซึ่งเป็นชายหนุ่มรูปงาม สวมกอดกันดังกับคนรัก แถมยังพอดรักกันอย่างดุเดือด จนทำให้ตั้งแต่บัดนั้น พระองค์ชายสงสัยมาตลอด จึงได้ตามสืบเรื่องราว จนมาถึงวันนี้แล้ว พระมารดาของตนนั้น ได้เข้าไปหาท่านท้าวมหาราชผู้เป็นสามี ว่าจะไปเยี่ยมเยือนท่านตาและท่านยายของพระองค์ชาย ตัวพระองค์เองจึงติดตามไปอีกเช่นเคย แต่รอบนี้ท่านท้าวมหาราชเห็นบุตรชายของตนทำลับๆล่อๆ จึงได้แอบตามหลังไป ว่าเหตุใด องค์ชายธรรมรงค์ถึงได้แอบตามพระมารดาไปเช่นนี้ ในระหว่างที่พระองค์ชายธรรมรงค์ตามมารดาของตน
ก็พบว่าไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง ซึ่งชายหนุ่มที่แอบพอดรักกัน แต่รอบนี้ พระองค์ชายธรรมรงค์รู้สึกอดทนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ไหว จึงเดินออกไปให้ผู้เป็นมารดาตนได้เห็นว่าตนนั้นแอบสะกดรอยตามมา
เสด็จแม่ เสด็จแม่ทรงทำเช่นนี้ได้อย่างไรพระเจ้าข้า เสด็จแม่ไม่รักเสด็จพ่อแล้วหรือพระเจ้าข้า
รักสิ ทำไมแม่จะไม่รัก
หากรักแล้วทรงทำเช่นนี้ทำไมหรือพระเจ้าข้า ชายผู้นี้จะต้องถูกประหาร
ลูกทำอย่างนั้นกับบิดาแท้ๆของเจ้าไม่ได้หรอกนะ ชายผู้นี้คือบิดาแท้ๆของลูก ท่านเจ้าเมืองทรงไม่ใช่บิดาแท้ๆของเจ้า แม่แค่ทรงแอบอ้าง แต่ที่แท้จริงชายผู้นี้คือคนรักของแม่ แม่หวังเพียงสมบัติพัสถานจากท่านเจ้าเมืองมหาราชก็เท่านั้น จึงได้ทำเสน่ห์เล่ห์กล ให้ท่านท้าวมหาราชหลงรักแม่ และยอมรับลูกในท้องของแม่ก็คือเจ้า ซึ่งไม่ใช่เชื้อสายของเจ้าเมืองเลยแม้แต่น้อย
ในที่สุดพระมเหสีมาลิลาก็ได้พูดความจริงทั้งหมด ในระหว่างที่พระมเหสีได้เอ่ยปากสารภาพแก่ลูกชายตน ก็ทำให้ท่านเจ้าเมืองที่แอบดูอยู่ห่างๆได้ยินทุกถ้อยคำ ถึงกับตกตะลึงและตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เป็นจริงดังนั้นหรือมาริลา
เจ้าพี่ เจ้าพี่ทรงได้ยินหมดแล้วหรือเพคะ
ใช่ หากเจ้าสารภาพความจริงมาตอนนี้ ข้าจะให้อภัยเจ้า แต่นับตั้งแต่บัดนี้ไป เจ้าจงห้ามย่างก้าวเข้าไปยังเมืองของข้าอีก
หากเสด็จพี่ทรงทำกับหม่อมฉันเช่นนี้ก็ย่อมได้ แต่หม่อมฉันสงสารลูก ลูกรักเสด็จพี่เทิดทูนเสด็จพี่มากกว่าสิ่งอื่นใด อย่าทรงทำร้ายลูกของหม่อมฉันเลยนะเพคะ
ธรรมรงค์ เรากลับเข้าวังกันเถิด พ่อจะจัดพิธีอภิเษกสมรสให้เจ้ากับมาลัยแก้ว บัดนี้ความรักของเจ้ากับมาลัยแก้วไม่มีอะไรขวางกั้นอีกแล้ว เพราะเจ้าไม่ใช่สายโลหิตของข้าแท้ๆ
เสด็จพ่อไม่ทรงรังเกียจลูกหรือพระเจ้าค่ะ
พ่อจะทรงรังเกียจเจ้าไปทำไมกัน ก็พ่อเป็นคนเลี้ยงดูเจ้ามาตั้งแต่แบบเบาะ แม่เจ้าเองก็ไม่เคยสนใจใยดีเลยสักครั้ง ปล่อยให้นางอยู่กับผัวของนางที่นี่เถิดนะ แล้วบัดนี้ข้าจะสั่งคนให้ริบรอนสมบัติของนางทั้งหมด อย่าให้นางต้องได้สมบัติจากวังของข้าไปใช้ให้สุขสบายอีกเลย
แค่พระองค์ท่านเจ้าเมืองไม่ทรงลงโทษหม่อมฉันให้ถึงแก่ชีวิต ก็เป็นพระมหากรุณาแล้วเพคะ
ลูกรักท่านแม่นะพระเจ้าข้าท่านแม่
เจ้าไปเสียเถิดนะ ต่อให้เจ้าจะรักแม่เพียงใด บัดนี้ก็ไม่อาจทำให้เราได้กลับมาอยู่ร่วมกันได้อีกแล้วลูก นับแต่นี้ แม่กับพ่อของเจ้าที่แท้จริงผู้นี้ เราจะต้องเดินทางไปต่างเมืองไกล เราคงไม่ได้พบเจอหน้ากันอีกแล้วนะลูก ขอให้ลูกโชคดีเถิดนะ
ท่านเจ้าเมืองมหาราช เป็นเจ้าเมืองผู้มีจิตใจเมตตา จึงให้อภัยแก่พระมเหสีมาลิลา และนำองค์ชายธรรมรงค์นั้นกลับเข้าวัง พระองค์ทรงรักองค์ชายธรรมรงค์ ถึงต่อจะให้ไม่ใช่สายใยรัก หรือสายโลหิตแท้ๆของพระองค์เลยแม้แต่เศษเสี้ยว แต่พระองค์ก็ทรงจะรักและดูแลพระองค์ชายให้ดีที่สุด อีกทั้งยังจัดพิธีอภิเษกสมรส ระหว่างพระองค์หญิงมาลัยแก้ว กับพระองค์ชายธรรมรงค์ให้ได้ครองรักกัน
พ่อจะต้องพูดให้มนตรารู้เรื่องให้ได้
ท่านเจ้าเมืองมหาราช ควบม้าไปยังเมืองมันตรา เพื่อบอกความจริงทั้งหมด เรื่องราวของพระองค์ที่ถูกวางยาเสน่ห์เล่ห์กลจากหญิงสาวชาวบ้านคือนางมาลิลา จึงทำให้พระองค์นั้น ลืมพระองค์หญิงมนตราผู้เป็นที่รัก แล้วไปอภิเษกสมรสกับนางผู้นั้น บัดนี้พระองค์จึงมาขอโอกาสจากองค์หญิงมนตรา ให้ทั้งคู่ได้กลับไปครองรักกันอีกครั้ง
ข้ารู้แล้วนะ ว่ามาลัยแก้วคือบุตรธิดาของข้ามนตรา เรากลับไปอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเถิดนะ
ท่านรู้ได้อย่างไร ใครเป็นคนแจ้งข่าวให้แก่ท่านรู้เพคะ
ลูกของเจ้าบอกข้าเอง
โธ่ลูกมาลัยแก้ว
พี่รักเจ้า เจ้ากลับไปอยู่ไปเป็นมเหสีของพี่เถิดนะมนตรา พี่จะเตรียมจัดพิธีอภิเษกสมรสให้แก่ลูกของเรากับธรรมรงค์
แล้วโอรสธรรมรงค์สายโลหิตเดียวกันกับมาลัยแก้ว หม่อมฉันจะทรงยอมได้อย่างไรล่ะเพคะ
ไม่ใช่
ท่านทรงว่าอย่างไรนะเพคะ
ท่านท้าวมหาราชจึงได้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมด ให้แก่พระองค์หญิงมนตรารับรู้ และในที่สุดทั้งสองก็ได้ควบม้ากลับไปยังเมืองมหาราช แล้วก็ได้อยู่ครองคู่รักกัน ส่วนองค์หญิงมาลัยแก้วและองค์ชายธรรมรงค์ก็ได้พิธีอภิเษกสมรสกัน ท่านท้าวมหาราชเองเลี้ยงดูองค์ชายธรรมรงค์ดุจดั่งลูกแท้ๆ ถึงต่อให้ในราชวัง พูดกันหนาหู ถึงเรื่องวีรกรรมของพระมเหสีมาลิลา เรื่องบุตรชายที่เป็นลูกกาฝากก็ตาม แต่ท่านท้าวมหาราชเองก็ได้พูดขึ้น ให้เหล่าอำมาตย์ผู้คนได้ออกไปตีฆ้องร้องป่าวประกาศ ให้ทุกคนรับรู้ว่า บัดนี้พระองค์ชายธรรมรงค์คือราชบุตรเขยของพระองค์แล้ว และก็ไม่มีผู้ใด กล้าที่จะพูดถึงองค์ชายธรรมรงค์ในทางที่เสียหายอีกเลย จนกระทั่งมาลัยแก้ว ได้กำเนิดทารกน้อย ส่วนท่านท้าวมหาราชก็เริ่มแก่ชราลง ด้วยความที่ทำงานอย่างหนัก และดูแลปวงประชาราษฎร์มาอย่างเนิ่นนานพอดู พระองค์ทรงเรียกองค์ชายธรรมรงค์กับองค์หญิงมาลัยแก้วมาเข้าเฝ้า อีกทั้งยังเรียกพระมเหสีมาร่วมการหารือ
พ่อเริ่มแก่ชราไม่ไหวแล้ว บัดนี้พ่อคงจะยกราชสมบัติให้แก่เจ้า พ่อฝากเราอาณาประชาราษฎรทุกผู้ทุกคน ให้เจ้าดูแลด้วยนะธรรมรงค์ลูกพ่อ
ลูกจะดูแลให้ดีที่สุด สมกับที่ท่านพ่อไว้วางพระทัยลูกเลยพระเจ้าข้า บัดนี้ท่านเจ้าเมืองแห่งเมืองมหาราช พระองค์ใหม่ก็คือ ท่านเจ้าเมืองธรรมรงค์ เพราะพระองค์นั้นได้พิสูจน์แล้วว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทรงช่วยผู้เป็นบิดาทำงานอย่างเหนื่อยหนัก ไม่เคยเอ่ยปากบ่นเหนื่อยเลยแม้แต่ครั้งเดียว อีกทั้งราษฎรทุกผู้ทุกคน ยังแห่แหนมาร่วมยินดีปรีดา นับตั้งแต่นั้นมา เมืองมหาราชแห่งนี้ก็ได้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป ส่วนฝั่งทางด้านของนางมาลิลาผู้เป็นมารดาของท่านเจ้าเมืองธรรมรงค์ เมื่อบัดนี้นางรู้ข่าวว่าบุตรชายของตนนั้น ได้กลายเป็นท่านเจ้าเมืองมหาราชเป็นที่เรียบร้อย นางก็ได้แต่ร่ำไห้ พอได้ยินคราวของบุตรตนแล้ว ก็ยินดีอย่างหนัก แต่ตัวนางมาริลานั้น ก็ไม่คิดจะไปหาท่านเจ้าเมืองธรรมรงค์หรืออยากจะไปพบหน้าอีกเลย ตั้งแต่บัดนั้นมา นางรู้ตัวดีว่า แค่ได้รับความเมตตาจากท่านท้าวมหาราช ได้รับชีวิตใหม่ ที่พระองค์ทรงไม่ลงโทษถึงแก่ชีวิต ก็เป็นบุญคุณอันใหญ่หลวงแล้ว จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Sanonoi_Story จะได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ